I would like you guys to stay tuned more until like the end of the series. You guys will be happy. I
พี่ฟ้าพี่ฟ้าเป็นไงบ้างความรู้สึกแบบมันตอบรับดีเกินคาดมันโล่งเลยมันที่กดดันมา
มันโล่งมะ
ก็โล่งนะคะ มันเหมือนเราหายเหนื่อยมากกว่าค่ะ เพราะว่าในตลอดระยะเวลาที่เราถ่ายทำซีรีส์คือเรามีทำงานอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ย มันเหมือนแบบพักผ่อนน้อย แต่ว่าในช่วงเวลาที่เราถ่ายเราก็พยายามแบบเต็มที่กับทุกคน น้องๆก็เต็มที่กันมากๆ รวมถึงทีมงานทุกคน พอเราได้เห็นผลงานตัวเองเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เออ ในสิ่งที่เราเหนื่อยไปวันนี้เราเข้าใจแล้วว่าแบบเวลามันหายเหนื่อยมันเป็นยังไง ก็ชื่นใจมากๆสำหรับผลตอบรับที่ดีมากๆค่ะ
อย่างระหว่างถ่ายทำผู้กำกับเขาบีฟยังไงบ้างว่าให้ต้องขนาดไหนอะไรยังไงคุณชลิน
moment ในนั้น
ก็จริงๆก็จะมีช่วงแรกที่ต้องปรับกันเยอะอยู่พอสมควร เพราะว่าเหมือนเราไม่ค่อยได้แบบโดนเนื้อโดนตัวกันเท่าไหร่บางซีนที่เราจะต้องแบบทัชกันหรือว่า skinship อะไรเงี้ยมันก็จะมีความเกรงความเขินอะไรเงี้ยเขาก็อยากให้มันออกมาธรรมชาติมากที่สุด เพราะว่าอยากให้เราตัดความเป็นอิงฟ้าชาล็อตออกไป แล้วก็ให้เราคิดว่าเราคือมีนาแล้วก็เชอรีนมันก็เลยทำให้เราเหมือนแบบพอเริ่มเล่นด้วยกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็เลยเริ่มธรรมชาติมากขึ้น
จริงๆมันกลับยากกันทั้งที่เราสนิทกันมากอยู่แล้วแต่มันต้องมาแบบว่าแตะเนื้อแตะตัวกันมันรู้สึกว่าอืม
แต่เวลามาเล่นเล่น
คือจริงๆต้องบอกอย่างงี้ว่าก่อนหน้าที่จะเล่นซีรีส์เราไม่ได้ไม่ได้สนิทกันมากเท่าไหร่ เพราะว่าน้องก็จะอยู่ในกลุ่มแบบแก๊งน้องๆส่วนหนูส่วนใหญ่ก็จะทำงานคนเดียวซะส่วนมากอะไรเงี้ยพอได้มาเล่นซีรีส์ด้วยกันอะไรเงี้ยบางฉากที่เหมือนแบบใกล้ชิดกันมากๆก็เลยทำให้เราแบบทุบกำแพงไปได้หลายๆอย่างก็เริ่มรู้สึกรู้เห็นมุมความน่ารักน่ารักของกันและกันมากขึ้นก็ต้องขอบคุณซีรีส์ที่ทำให้เราแบบเออสนิทกันมากขึ้นด้วย
ไม่ดี ชาลอตมีเก่งๆนะ
เกรงค่ะ เป็นซีรีส์เรื่องแรกเรากลัวว่าเราจะเล่นออกมาแบบได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีการละลายพฤติกรรมกับทั้งตัวพี่ฟ้าผู้กำกับ แล้วก็ทางเพื่อนๆทีมงานอะไรอย่างงี้ด้วย พอเริ่มถ่ายไปเราก็เริ่มอ๋อเริ่ม get แล้วว่าเราต้องทำแบบไหนถึงจะถึงจะผ่านอะไรอย่างเงี้ย
ละลายพฤติกรรมยังไง
ก็จะมีไปเวิร์กช็อปด้วยค่ะ แล้วก็จะใช้เวลาแบบอยู่ด้วยกันมากขึ้น คุยกันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่ารู้จักทั้งตัวอิงฟ้าจริง ๆ แล้วก็ตัวมีนาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอกระแสมันตอบรับดีขนาดเนี้ย เรารู้สึกชอบในด้านด้านการแสดงบ้างหรือยัง
เริ่มอินกับมันยัง
จริง ๆ ชอบนะ ชอบตั้งแต่ก่อนที่จะได้เล่นอีกก็คือฝันว่าอยากเป็นนักแสดงอยู่แล้วด้วยค่ะ แล้วก็พอมีโอกาสได้มาเล่นซีรีส์รู้สึกว่าเออมันก็แบบ มันยิ่งตอกย้ำว่าโอเคเราเราชอบมันจริง ๆ
พี่ฟ้าจะขอบคุณอะไรแฟนๆไหมที่ว่าช่วย support นี่ก็สอง อี พี เองนะยังพุ่งขนาดนี้
ก็อยากให้ติดตามกันไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าแน่นอนว่าซีรีส์มันเดินเรื่องไปมันก็จะค่อยๆเข้มข้นมากขึ้น แล้วก็ได้รู้จักตัวละครมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็จะได้เริ่มเข้าใจว่า point หลักของเรื่องมันคืออะไรอะนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การตอบรับอย่างดีมากๆเลยนะคะ ก็ยังยังเหลืออีกที่จะต้องถ่ายอีกเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รอดูว่าแบบเอ้ยความต้องการของแฟนคลับอยากให้เราไปในทิศทางไหน
เอามีถ่ายเพิ่ม
ซึ่งอาจจะมีเพิ่มเติมเข้ามาก็ได้
เออไอที่เพิ่มมันต้องไปเพิ่ม เอ็น ซี หรือเปล่า
คือจริงๆมันก็ไม่ได้ถึงกับแบบว่าเลิฟซีนมากเลเวลที่มันแบบหนักอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะให้อยู่ในความที่จากตอนแรกมันค่อนข้างที่จะน่ารักเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะให้มีความแบบเขาเรียกว่าความโรแมนติกมากขึ้นมากขึ้น
เออแต่ว่าในความกำกับของคุณชีวินเขาจะแบบว่า เอ็น ซี ก็จะแบบว่าเห็นชัดเจน
เขาจะขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่
มีลายเซ็น
รอดู
ก็ก็อยากให้รอดูแต่ว่าท้ายที่สุดก็จะให้อยู่ในความแบบเหมาะสมที่สามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ
รอดู
เอออย่างไอ้ค่าขยายที่ต้องมีสายเพิ่มเติมอ่ะมันจะไปเพิ่มตรงไหนหรือว่าต้องดูกระแสตรงไหนถึงจะแบบว่าเพิ่มแน่นอนแต่ดูหน้าอิงฟ้าคือดูเพิ่มไปแล้ว
<laughs> เออมันต้องมีอะไรแน่
มีมันจะมีแบบว่าระหว่างฉากที่แบบพอถ่ายไปแล้วเนี่ยบางทีก็จะมีเพิ่มตรงนั้นเลยนะตอนนั้นอาจจะแบบว่าอาจจะเปลี่ยนจากจับมือเป็นกอดไหมให้มันดูใกล้ชิดกันมากขึ้นอะไรเงี้ยคือจะปรับเปลี่ยนไปแล้วแต่บริบทณตอนนั้นแล้วก็อารมณ์ของตัวตัวละครณตอนนั้นด้วย
เออแสดงว่า อี พี มันก็สามารถเพิ่มได้ตลอดเวลา
ก็มันจะมีสิ้นสุดอยู่ค่ะจริงๆคือเราถ่ายไปประมาณเกินครึ่งเรื่องแล้วแล้วก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงบ้างอะไรเงี้ยพอเรามาดูภาพรวมก็อยากให้มีเพิ่มบ้างมีลดบ้างก็เลยเพิ่มคิวเข้ามาอีกประมาณประมาณห้าคิวอะไรเงี้ยค่ะที่จะเพิ่มเข้าไป
อืม อืมอ่ะอยากให้ฝากว่าติดตามได้ดูที่ไหนอะไรยังไง
ก็
ทางช่องไหนยังไงเชิญ
ฝากติดตามซีรีส์เรื่อง Show Me Love ด้วยนะคะแค่อยากบอกรักทางช่อง Grand ที วี ค่ะ
ค่ะก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ Show Me Love นะคะทางช่อง Grand ที วี นะคะก็เริ่มดูได้ตั้งแต่ อี พี หนึ่งแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่าได้มีความสุขมีเสียงหัวเราะไปกับพวกเราแล้วก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของพวกเรานะคะชาว Miss Grand เอ็ม จี ที แล้วก็ เอ็ม จี ไอ นะคะอยากให้ทุกคนได้ดูว่าพวกเราตั้งใจมากแค่ไหนสำหรับความสุขที่จะส่งมอบให้กับทุกคนในปีนี้ค่ะ
ๆโอเคอ่ะเดี๋ยวพี่ขอชาลอตอีกนิดนึงสำหรับเพลงพี่ชายตอนนี้
ลองเรื่องเลย
อ่า
<laughs> พี่ชายค่ะตอนนี้ยอดวิวมันทะลุทะลวงมากเลยค่ะห้าวันหกวันที่ปล่อยมาอะไรอย่างเงี้ยเมื่อวานเจอพี่เบิ้ลพี่เบิ้ลบอก happy มาก
อ๋อตอนนี้ใกล้จะสองล้านแล้วค่ะก็ฝากไปปั่นกันด้วยนะคะฝากฟังกันด้วยแล้วก็เชื่อว่าถ้าแบบว่าผลตอบรับดีเนี่ยอาจจะมี
เดี๋ยวช่องอะไร นักร้องท่านหนึ่ง
cover หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนที่พี่ออฟเปรยๆมาว่าอยากจะให้เราแบบไปร่วมร้องด้วยก็ต้องรอติดตามค่ะก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยกันติดตามช่วยกันฟังช่วยกันปั่นวิวเพลงพี่ชายนะคะถ้ายังถ้ายังไม่เบื่อก็สามารถฟังได้เรื่อยๆที่ยูทูบ
ดาราท่านหนึ่ง เรื่องของเรา ชาล็อตเป็นนักร้องอิงฟ้าเป็นดารา
สนุกค่ะสนุกเหมือนแบบเหมือนได้แกล้งพี่ชายเหมือนมีพี่ชายที่แบบคอยแกล้งกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเองก็ขี้แกล้งเหมือนกันเหมือนพอศีลเสมอกันมันกลายเป็นว่าอยู่ด้วยกันแล้วแบบมัน happy มีความสุข
เออ
ก็ต้องรอลุ้นเหมือนกันว่าจะได้ cover ไหม
เรื่องนี้ก็
พี่เบิ้ลบอกว่าตอนทำงานมันมัน
นี่มันไทยเอง
แอบเกร็งนิด
ใช่เพราะว่าเหมือนไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นก็คือเพิ่งรู้จักกันด้วยแล้วก็แบบ
มือมือมือที่สนใจมือมือ
ต้องมาแบบว่าต้องมาเล่น เอ็ม วี ด้วยกันที่มันต้องใกล้ชิดกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเกรงๆแต่ว่าพอถ่ายไปก็รู้สึกโอเคก็สบายใจ
เออเบิ้ลไปถึงทางเยอะ
โอเคครับ
ๆไม่ใช่ไม่ใช่โอเคก็ฝากเป็นกำลังใจให้ต่อปั่นยอดเนาะ
ใช่ค่ะ
เออขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณครับ
เรียบร้อย
โอเคครับ รวยเฮงๆปังๆพี่ดีใจด้วย
ขอบคุณค่ะ
เจอตั้งแต่ร้องยังร้องหมอลำ
ถ่ายรูปยังเห็นพี่ไหม
ถ่ายแล้วค่ะถ่ายแล้ว
คุยกับ
โอเคนะคะ
ไม่จบ
ถ่ายรูปยังถ่ายรูปยัง
ขอบคุณมากเลยนะคะ